สวัสดีเพื่อนๆ และยินดีต้อนรับสู่ channel ของเรา วันนี้จะไปพูดเรื่ององุ่น และต้นมัน เพื่อนๆรู้ว่าองุ่นมันเป็นยังไง หวานกรอบ บางและพันธุ์ใหม่มันก็ไม่มีเม็ดด้วย องุ่นมันมีพันธุ์สีแดงสีดำสีม่วง และพันธุ์สีเขียว และเพื่อออกลูกก็มันจะต้องออกช่อใหม่ก่อน จากนั้นพวกเขาก็ ต้นมันจะ ออกหนวดนี้ออกมา บางหนวดจะมีลูกบางอันจะไม่มี มัน ก่อนว่าจะมีลูกมันจะมีดอกที่เป็นแบบนี้ นี่คือดอกที่ยังไม่บาน และตอนมันบานมันจะออกไปแบบนั้น ถ้ามันไม่ออกหนวด มันก็จะไม่ออกดอก และถ้าไม่ออกดอกก็ไม่ได้ลูกเหมือนกัน วิธีการขยายพันธุ์มันมี หลายประเภท ใช้เม็ดปลูกแต่มันจะใช้เวลานานมาก หรือว่าใช้เอากิ่งไม้เอาไป ปักในน้ำ และประมาณ1 เดือนมันก็จะเป็นแบบนี้ จะมีรากพร้อมเพื่อโดนปลูก ถ้าเพื่อนๆต้องการรู้ว่าไวน์ทำยังไงต้องไปศึกษาเอง คืนนี้พวกเราจะมาพูดเรื่อง ประโยชน์ของไวน์ ไวน์ช่วยลดโรคพาร์กินสันและอัลไซเมอร์ได้ ไวน์แดงมาให้คอเลสเตอรอลลดลง ทำให้หลอดเลือดแข็งแรง องุ่นมัน เต็มด้วยวิตามิน ที่มีผลดีต่อร่างกาย และในเปลือกองุ่นมันมีสารเมลาโทนินที่ช่วยให้แก่ช้า ไวน์ช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่ให้พวกเราเป็นไข้และเจ็บคอ ในเมื่อไวน์มันยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้ มันก็ช่วยลดอาการฟันผุและโรคเหงือก ไวน์ขาวมันช่วยย่อยอาหาร และกำจัดพิษจากอาหารทะเล ไวน์แดงมันมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ป้องกันเซลล์เสื่อม และป้องกันจากหวัดได้ เพื่อนๆอย่าดื่มไวน์จนเมาเพราะมันยังเป็นแอลกอฮอล์อยู่ดี ถ้าดื่มนิดหน่อยไวน์ก็จะช่วยป้องกันจากโรคหัวใจ แต่ถ้าดื่มมากเกินไป มันจะให้เกิดอาการโรคหัวใจ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมวิดีโอจนจบ โปรดติดตามช่องของเราด้วย วันนี้เพื่อนๆก็จะได้รับสาระดีๆ ที่มีผลดีๆกับชีวิตของพวกท่าน เจอกันใหม่เพื่อนๆ